ข้อที่ 25 นะครับ จงหาว่าข้อที่ 1จำนวนเต็มบวกที่มี 3 หลัก จะมีทั้งหมดกี่จำนวน 3 หลักต้องมีขีด 3 ขีดใช่ไหมครับ ถ้าน้องๆนะครับ ต้องการเลข 3 หลัก ให้น้องจำไว้นะครับว่า หน้าสุดห้ามเป็นเลข0นะครับ แสดงว่าเลขที่จะลงเลขตรงนี้ได้เนาะจะมีตั้งแต่หมายเลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 ถ้าเลข 0 ลงไม่ได้ แสดงว่าเลขที่จะลงได้ก็คือเลข 1 นะครับ จนถึงเลข 9 เนาะจะมีทั้งหมดอยู่ 9 จำนวนครับ หลักที่ 2 จะลงเลขอะไรก็ได้เนาะ0ถึง9มีทั้งหมด 10 ตัวก็คือ 10 จำนวน หลักที่ 3 จะลงเลขอะไรก็ได้นะครับ0ถึง9มี 10 จำนวนก็ 10 ครับ จับคูณกันเนาะ9คูณ10คูณ10 ได้ 900 จำนวนนะครับ ข้อที่ 2จำนวนเต็มบวกที่มี 3 หลักที่เลขโดดในหลักแรกและหลักสุดท้ายนะครับ ไม่ซ้ำกัน มีทั้งหมดกี่จำนวน เหมือนเดิมนะครับ เลข 3 หลัก ถ้าต้องการเลข 3 หลัก หลักแรกต้องห้ามเป็นเลข0นะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 ถ้าหลักแรกเป็นเลข0ไม่ได้ แสดงว่าเลขที่จะลงได้ก็คือ1ถึง9มีอยู่ 9 จำนวนนะครับ หลักสุดท้าย ห้ามซ้ำกับหลักแรก ถ้าหลักแรกเนี่ยสมมุตินะครับ เอาเลข 1 แสดงว่าหลักสุดท้ายเนาะเลขที่จะเอาได้นะครับ 0 เอาได้เนาะ2 เอาได้ 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 เลขทั้งหมดนะครับมีอยู่ 9 หมายเลขครับ หลักสุดท้ายก็ลงได้แค่ 9 หมายเลข ตรงกลางโจทย์ไม่ได้บอกว่ามีเงื่อนไขอะไรพิเศษ ดังนั้นเลขที่จะลงได้นะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ตั้งแต่0ถึง9เลยก็คือ 10 จำนวนครับนำมาคูณกันเนาะ9คูณ9 81คูณ10 810 ครับจำนวน ข้อที่ 3 นะครับจำนวนเต็มบวกที่มี 3 หลักที่เลขโดดในหลักแรกและหลักสุดท้ายนะครับ รวมกันได้ 10 มีทั้งหมดกี่จำนวน 3 หลักก็ขีด 3 ขีด ดูตรงกลางก่อนแล้วกันเนาะ ตรงกลางนะครับ เลขที่จะลงได้ก็คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 ครับ ตรงกลางเนี่ยลงได้ทุกตัวเลยนะครับ ก็คือ 10 จำนวน คราวนี้นึกตามนะครับ ต้องการเนาะ ผลรวมได้ 10 ก็จะมี 4 6 5 5 6 4 อันนี้หมายถึงเลขหลักแรกนะครับ แล้วก็อันนี้หมายถึงเลขหลักที่2ไม่ใช่เลขหลักที่ 2 เลขหลักที่ 3 นะครับ หลักสุดท้าย หลักแรกนะครับ เป็น 4 ได้ 5 ได้ 6 ได้ก็คือ 3 จำนวน หลักที่ 3 นะครับ เป็น 6 ได้ เป็น 5 ได้ เป็น 4 ได้ ก็คือ 3 จำนวน จับคูณกันนะครับ 3 คูณ 10 ได้ 30 30 คูณ 3 ได้ 90 จำนวนครับ